สวัสดีค่ะ วันนี้เอาข่าวความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงจากไทยไปจีนนะคะ ช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย ระยะที่สองนะคะ ก็จะเป็นช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายมาให้ฟังกันค่ะว่าโครงการเนี่ยอัปเดตไปถึงไหนบ้าง จะมีการสร้างจริงหรือเปล่าอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่โรงแรม The Imperial Hotel and Convention Center โคราชเนี่ย ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สอง ว่าด้วยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลจีนนะคะ ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค ช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย ระยะที่สองก็คือจากนครราชสีมาถึงหนองคายค่ะ สำหรับการจัดประชุมเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ย ก็จะจัดกันทุกจังหวัดนะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จัดที่โคราชไปแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นขอนแก่น อุดรธานี และสุดท้ายที่จังหวัดหนองคาย เพื่อนำเสนอผลสรุปการศึกษาของโครงการ ผลการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งงานนี้นะคะ ก็จะมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรธุรกิจเอกชน และภาคประชาชนเนี่ยเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ ตามแผนการดำเนินงานเนี่ยภายหลังศึกษาโครงการนี้แล้วเสร็จ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะเริ่มดำเนินการขออนุมัติดำเนินโครงการ และออกร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะประกวดราคา สำรวจรายละเอียดอสังหาริมทรัพย์ และก็เริ่มก่อสร้างงานโยธาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยก็จะใช้ระยะเวลาดำเนินการเนี่ย สี่สิบแปด เดือน จากนั้นจึงจะเป็นการติดตั้งระบบ โดยจะเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้ระยะเวลาดำเนินการ หกสิบหก เดือนนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตามโครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพถึงหนองคาย สำหรับระยะที่สองคือช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย มีระยะทางอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร แบ่งเป็นทางรถไฟระดับพื้นอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร และทางรถไฟยกระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินลงทุนรวม สองจุดห้า แสนล้านบาทนะคะ มีสถานีรถไฟที่ ห้า สถานีก็ประกอบไปด้วย สถานีบัวใหญ่ สถานีบ้านไผ่ สถานีขอนแก่น สถานีอุดรธานี และสถานีนานาชาติหนองคายค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสถานีขนถ่ายสินค้าอีกหนึ่งแห่ง บริเวณสถานีรถไฟนาทาจังหวัดหนองคาย มีศูนย์ซ่อมบำรุงที่เชียงรากน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่นาทานะคะ จังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยหน่วยซ่อมบำรุงทางอีกสี่แห่งที่สถานีบ้านมะค่าจังหวัดนครราชสีมา สถานีหนองเกจังหวัดขอนแก่น สถานีโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี และสถานีนาทาจังหวัดหนองคายนะคะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณนาทาที่จังหวัดหนองคายเนี่ยก็จะเป็นย่านกองเก็บตู้สินค้า แล้วก็เปลี่ยนถ่ายสินค้าที่มาจากรถไฟจากทางฝั่งลาวด้วยค่ะ ความเร็วสูงสุดในการเดินรถนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะส่งผลให้การเดินทางจากกรุงเทพมาถึงหนองคายเนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะคะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าตามส่วนของการศึกษาวิเคราะห์ความเหมาะสม การพัฒนาเฉพาะช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายเนี่ยพบว่ามีความเหมาะสมคุ้มค่าโดยคิดเป็นผลตอบแทนทางเศรษฐกิจร้อยละ สิบเอ็ดจุดสองสี่ นะคะ ส่วนผลวิเคราะห์ความเหมาะสมการพัฒนาทั้งสองระยะ คือจากกรุงเทพถึงนครราชสีมานะคะ แล้วก็จากนครราชสีมาถึงหนองคายเนี่ยคิดเป็นผลตอบแทนทางเศรษฐกิจร้อยละ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ สำหรับรูปแบบการแก้ปัญหาจุดตัดทางรถไฟก็ได้กำหนดให้มีการแก้ปัญหาจุดตัดเสมอระดับทางรถไฟ เพื่อความปลอดภัยในการเดินรถ โดยก็จะมี ห้า รูปแบบนะคะ ก็เป็นสะพานรถไฟจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง สะพานรถยนต์จำนวน ยี่สิบห้า แห่ง สะพานกลับรถรูปตัว ยู อีกจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง ทางลอดรถไฟจำนวน แปดสิบสี่ แห่ง และทางบริการอีกจำนวน สาม แห่งค่ะ สำหรับอัตราค่าโดยสารรถไฟความเร็วสูงนะคะ จากกรุงเทพถึงหนองคายระยะที่หนึ่ง คือกรุงเทพจากนครราชสีมาเนี่ยเบื้องต้นค่าโดยสารจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทถึง ห้าร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ ส่วนระยะที่สองจากนครราชสีมาถึงหนองคาย ค่าโดยสารสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการอยากจะทราบรายละเอียดของสถานีต่างๆเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะที่ช่องของเราได้ค่ะ โดยก็จะมีรายละเอียดของแบบร่างของสถานีทั้งห้าสถานีนะคะและก็มีรายละเอียดของในส่วนสถานีนาทาซึ่งเป็นย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และถ้ามีข่าวอัปเดตความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงอย่างไรเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ถ้าท่านชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอลาไปด้วยวิดีทัศน์ของโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่สองจากนครราชสีมาถึงหนองคายค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
อยู่ในขั้นตอนการออกแบบรายละเอียด และจะขออนุมัติดำเนินโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นจะจัดการประกวดราคาและสำรวจรายละเอียดอสังหาริมทรัพย์ พร้อมเริ่มก่อสร้างงานโยธาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และติดตั้งงานระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเสร็จพร้อมเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อีกไม่นาน เตรียมสัมผัสการเดินทางที่รวดเร็วแสนสบาย กับความเร็วสูงสุดในการเดินรถ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลดเวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงหนองคาย ใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมง สิบห้า นาที โครงการนี้จะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมไทยสู่สากล ส่งเสริมเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และการท่องเที่ยว เกิดการพัฒนาพื้นที่รอบสถานี นำความเจริญมาสู่ชุมชน และยกระดับให้ไทย เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่ง เสริมศักยภาพของประเทศ